เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ เฮ้ยขอบทองว่ะขอบทอง ขอบสีทอง เฮ้ย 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 โอเคครับ วันนี้ผมก็สวัสดีชาว NIGHT CROW ชาวคาบาวชาวแร็กนาล็อกชาว MMORPG กันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม Night Crow เช่นเดิมนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาสัตว์ทองกันนะครับทุกคน300กว่าใบเกือบ400ใบนะครับเราจะมาสุ่มกาชากันนะฮะวันนี้ว่าเราจะได้สัตว์ทองไหมหรือเราจะไม่ได้อะไรเลยแล้วเราก็จะมา ถ้าสมมติเราผสมได้สูงสุดคือม่วง4ตัวเราก็จะมาเปิดบัตรอันนี้กันเลยนะครับเพื่อจะใช้การผสม ใหม่อีกทีนึงแล้วก็เราจะ มา ที่เราดองกันมานะครับสายฟรีต้องดองนะครับถ้าไม่ดองไม่มีกิจกรรมมามันไม่มีทางที่จะได้นะอันนี้ผมก็ดองมาเยอะมากครับผมดองมาเยอะมาก ดองมาเยอะมากเพื่อจะมาผสมนะฮะแล้วก็ กิจกรรมอันจะวันสุดท้ายแล้วผมก็เลยต้อง ดองมามันจะได้อะไรก็ได้ครับผมว่าผมได้ไม่ครบหรอก แล้วผมจะดูซิว่าผมจะต้องมาซื้ออันนี้เพิ่มอีก 2,000 เพชรไหม วันนี้เราจะมาผสมเนี่ยดูก่อนนะครับว่าผมจะเปิดดีไหมผมดูก่อนว่ามันมีวี่แววที่มันจะผสมสัตว์ได้ไหม งั้นเราก็มาลุ้นกันเลยละกันครับ36ใบแรกก็เปิดไป ผมว่าอัฐทิศสัตว์ดงที่ผมไม่ค่อยลุ้นอะไรกับมันมากครับผมก็จะไปเลยวู้ฮู้ ไม่มีแสงอะไรอยู่แล้วครับอันนี้เราไม่ซีเรียสครับ เราไม่ซีเรียสหรอไม่ซีเรียสจริงๆหรอ ไป ผมนะถ้ามันไม่ได้นะผมก็ดองมานานขนาดนี้ถ้ามันยังไม่ได้นะผมก็ไม่รู้จะ ทำยังไงกับมันนะครับสายฟรีครับ มันลำบากยากเข็นยากแค้นมากๆครับกว่าจะมาสะสมได้แต่ละอัน มึงไม่ออกเลยเหรอเฮ้ย What the fuck เรามาเปิดสีม่วงออกให้หมดก่อนครับ ม่วงก็ไม่ออกอะไรก็ไม่ออกครับเรา ก็จะทำไปเรื่อยๆครับเพื่อวันนี้ผมอยากผสมเฉยๆผสมสัตว์นะผมว่าน่าจะได้ผสมสีฟ้าแหละสัตว์ทองนี้ผมคงไม่หวังอะ ตามนั้นฮะ ไป เปิดฟ้าโชว์ไปเปิดอันนี้ก่อนครับ วู้ฮู้ ไม่มีลุ้นไม่มีเฮียอะไรเลยเกม วู้ฮู้ ขาวล้วน What the fuck ไม่มีเปิดได้ถ้าซื้อมันเปิดไม่ได้สีฟ้าเลยมันก็กระไรอยู่นะครับ เอ้ยสัตว์ทอง สัตว์ทองนั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป ขอล้วนอันนี้เราไม่ไอ้นั้นนะเราจะไปลุ้น อีกทีก็ อาทิตย์อัสดงอีกไปมาหน่อยแสง ขาวจั๊ว ขาวจั๊วเนียนเหมือนฝรั่งนะครับ ผมจะหวังอะไรกันนะครับมันได้ไม่ในเกมนี้ ผมดองมานานมากครับ แต่ว่าผมอดใจไม่ไหวแล้วผมอยากผสมแล้วผมก็เอาแค่นี้แหละครับผมก็ ไม่อะไรมากครับมาเปิด มาทำให้ดูครับว่าสายฟรีมันมีโอกาสได้สัตว์ทองไหมครับมีนะครับมีแต่ใช้เวลานานมากในการดองนะฮะ ไปต่อ ไม่มีแสงแบบตื่นเต้นตื่นเต้นเลย ขาวจั๊ว เนียนยิ่งกว่าฝรั่ง ขาวอมชมพู ป้าเฮ้ย
Oh no!
มาว่ะ ไม่ใช่อาจจะเป็นใบนี้เลยก็ได้นะครับที่จะเป็นสีทองนะฮะทุกคน ผมดูแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แสงสีทองฮะ ไป
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
What the fuck เปิดมาเป็นร้อยกว่าใบนะครับคือแบบ ได้สีฟ้าอันเดียวและที่เหลือก็ขาวจั๊วเนียนยิ่งกว่าอ่ะอันนี้เรามาเปิดสีฟ้าก่อนเลย ไป อันนี้ก็คือมาเป็นใบการันตีสีฟ้าอยู่แล้วนะครับทุกคน ซ้ำหมดเลยเหรอ ไม่เติบโตเลยเหรอ ไม่เติบโตจริงๆเหรอ เปิดขนาดนี้จะไม่เติบโตเลยเหรอเดี๋ยวนะดูก่อนนะครับ ซ้ำเยอะไหมดูสิ ว้า ตัดเอฟเฟกต์ ตรงนี้ ซ้ำเยอะจริง เติบโตมาอันเดียวโอ้ยโอ้เหลือจะเชื่อจะมา26ตัวเอาแม่นยำหนึ่งป้องกันหนึ่งหน่อยก็ไม่ได้ เหลือจะเชื่อครับไปที่เราหวังเอาไว้ครับทุกคน เจอจ้าเจอจรัสเจอจ้าเจอจรัส ไป โอ้โหขนาดเจอจ้านะนี่ มึงจะเขียวล้วงหรอมึงบ้าไปแล้ว เฮ้อเฮ้อ ใบเดียวจะมาให้ลุ้น2ใบหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ม อะไรกึกกึยจึงดืยจึงดืย Nope. วัดซบ ไปอีก ของ2ใบนี้ มา เดี๋ยวก็ เฮ้ยขอบทองว่ะขอบทอง ขอบสีทอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ้า คือเครื่อง ได้เสือกได้อะไรก็ไม่รู้ตาโง่ ลาโง่ มึงมาทั้งที มึงจะให้กูเติบโตได้ไหม ก็ไม่ เปลี่ยนที1,200เพชรแม่งต้องเอาไปเอิร์นอีกสายเอิร์นนะครับทุกคน เปลี่ยนออกมาก็ เติบโตครับถ้าเปลี่ยนออกมามันเติบโตแน่ๆแต่เดี๋ยวก่อนอื่นครับ1,200แป๊บนึงเรามาดูไฟที่เราได้อะไรบ้างเราได้ลุ้นอันนี้อีก เราได้อันนี้มากดอีกครับ ที่สัตว์โดนที่ผมไม่ค่อยแบบอยากไปรู้อะไรมันเลย นะ ของฟรีไม่มีในโลกบอกเลยทุกคน ตอนนี้ผมจะเอาสีฟ้านะไปผสมนะผมว่าของฟรีมันไม่มีในโลกอยู่แล้ว ไม่มีหรอก ไม่มีอะไรเลย ไปผสมสัตว์ชั้นดีกันไปตอนนี้ ผมมาลองผสมป้าบสีเขียวจะได้กี่อันปูปับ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 เขียวมาดิเฮ้ย โอ้ สีฟ้านี้ถ้าผมได้สีฟ้าที่มันไม่ซ้ำมานะผมจะดีใจมากเลยนะ ผมเขียวกัน ผสมฟ้าเอาม่วงครับถ้าผมดูก่อนนะผมจะเปลี่ยน เดี๋ยวมาเยอะอยู่39ตัวฟ้ามาไหม1ตัว2ตัว3ตัว3 4ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว โคตรโคตร9ตัว10ตัว11ตัวอู้11ตัวเอาอยู่นะ11ตัวได้อยู่ผสมม่วงได้ผสมม่วงอยู่ครับ แต่เติบโตไหมเหรอเติบโตไหมเหรอ คือผสมเมื่อกี้นี้ไม่เติบโตนะครับคืออีก2ตัวที่มันไม่ออกมันก็ไม่ออกจริงๆ ปึ๊บ เอายัง ฟ้า 5 ครั้ง มาดูกันครับทุกคน อะไรม่วงที่ถ้าเป็นม่วงถ้าจะเป็นลาขอลาอีก2ตัว โอเคไหม ขอลาอีก2ตัว ลาได้ม่วง แม่งเอ้ย ไม่เติบโตด้วยอ่ะที่สำคัญคือมันไม่เติบโตเลยมันไม่เติบโต เติบโต300มึงบ้าไปแล้ว ผมม่วงแล้วกันครับไหนๆมันก็ไม่มี ม่วงมา ขอบท้องขอบท้อง เฮ้ยขอบม่วงพูดผิดมา ม่วงมาว่ะอย่างน้อยก็เติบโต 300กว่าใบ ได้ม่วงมา ได้ม่วงมาก็เพราะว่าผสมด้วยนะครับ วู้ฮู้ โอเคได้ควายธนูมา ก็รับก่อนครับแล้วเอาให้ เติบโต เติบโต500กูจะบ้าตายกูอยากจะช็อก อยากจะช็อกตรงนี้กูอยากจะชักกระเดี่ยวตรงนี้ เฮ้ยใบนี้คือใบอะไรอ่ะ เติบโตเติบโต500พ่อมึงอยากจะเสียงลงอันนี้คือใบอะไร ใบลุ้นม่วงเหรอโอ้มีฟ้าโผล่มาด้วย คือไม่มีสิทธิ์ที่จะได้อยู่แล้วครับผมบอกเลย ม่วงอ่ะ มึงจะมาม่วงอีกสักตัวหนึ่งกูจะดีใจมากต้องลุ้นแบบนี้ครับทุกคนวิธีการพลิกไพ่ต้องแบบว่าให้ขอบมันแบบว่าแสบแบบมองแบบตาแบบมองไม่เห็นแบบประมาณนี้อ๋อแสบตาแสบตาจังเลย
ใจตัวเอง
ไอ้สัส
ไม่หิวอะไรเลย มึงจะขาดทำไมนี่ครั้งเดียวนี่คืออะไรเนี่ย ผสมสัตว์ระดับชั้นดีครั้งหนึ่ง ผมว่าผมต้องจัดแล้วว่ะไหนๆก็ทำคลิปแล้วนะครับทุกคน ไหนก็ทำคลิปแล้ว อะไรควายธนู ต้องการบวก2ก็อยู่นะ ผมอยากเอา1,200ไปเปลี่ยนมากเลยแต่ช่างมันเถอะครับ ควายก็ได้ครับแม่งเอ้ยขี่ควายก็ได้วะ แต่ถ้าผมเปลี่ยน1,200ผมอาจจะเติบโต ก็จะได้ม่วงมาอีกตัวหนึ่งนะได้เอฟเฟกต์สีม่วงอีกตัวหนึ่งคืออะไรวะ ลดทักษะ ลด แต่1,200เลยนะเว้ย1,200เลยนะเว้ย อันนี้คืออะไร การที่เราจะเปลี่ยนอย่างนั้นนะครับผม แนะนำนะฮะเราไม่ต้องเปลี่ยนครับเรามาจัดแพ็คเลยครับ วันนี้ไม่ต้องเอินกันแล้วครับจัดแพ็คไป1แพ็คปั๊บ เพื่อคนดูผมทำได้อยู่แล้วครับ เพื่อคนดูนะครับทุกคน เพื่อคนดู น้องๆหนูๆที่น่ารักๆของทุกคนทุกๆท่าน จัดไปก่อนครับไอ้สีม่วงๆนี้มันลกตาครับเฮ้ย อันสีม่วงๆนี้มันไม่ลกตาแล้วครับเป็นสีม่วงมาไหม เติบโต โอ้ยเจ็บตา ไปต่อไม่รอแล้วครับรอพระปู่ด้ามเคี้ยวพระแสงด้ามหักอะไรกันครับไปต่อสิครับ2,000กู2,000เพชรกูโอ้ วะ ไปต่อ ลุ้นหน่อยดี ไปครับอาทิตย์อาสาดงครับไปต่อเลยครับแพ็คนี้ ขอให้ลุ้นหน่อยอะ อู2,000 เพชรว่างเปล่าจะจัด
ไอ้หน้าหี
เดี๋ยวนะฮะผมเล่นของก่อนนะฮะ แป๊บนึงนะ มาแล้วฮะต้องเล่นของนะฮะจังหวะนี้ ฮะ จังหวะนี้ก็ต้องเล่นของครับให้องค์คุดช่วยนะครับ องค์คุดช่วยให้ผมได้สีทองเจิดจ้าเจิดจรัสขอให้ชีวิตมันเจิดบันเจิดด้วยเถิดสาธุไม่พระ ได้สัตว์ขี่สีทองจงมาอารมณ์มานึกกึกกึยกึกกึย ไปสุดท้ายแล้วพ่อเอ้ย เล่นของ องค์คุดไม่ได้ช่วยในเรื่องดวงนะครับช่วยในเรื่องการแคล้วคลาด เขียวล้วนเลยกูจะบ้า กูจะช็อกตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยเติบโต เติบโตแสดงว่ามีตัวไม่ซ้ำมา เอาล่ะครับเราได้ผสมอีก2ที ไป สีม่วง ม่วงมาให้ข้าหน่อยเถอะ ข้าขอเติบโตอีกสักหน่อยนึงก็หมดไปเยอะแล้วหมดไปเยอะแล้วถ้าได้เงินประมาณเกือบหมื่นแล้วนะเนี่ย แต่เราต้องทำคลิปนี้หมดเกือบหมื่นนะครับทุกคนขอกดไลค์กดแชร์ให้ได้สัก10ไลค์ ม่วงมา อ๋อแสบตา ผสมไม่ออกม่วงเลยแม่สู่เจ้า1,200นี่ถ้าผมกดไปนี่ผมเติบโตเว้ย เติบโตผมอยากเติบโต กดเปลี่ยนยังไงอ่ะ อันนี้คืออะไรหรอไอใบไพ่นี่คืออะไรอ่ะ เปลี่ยน1,200แม่งคิดหนักเลย เดี๋ยวแม่งจะเอินได้อยู่ เฮ้ยมาอีก4ใบ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากโอคุดช่วยลูกช่วยหลานโอมาเลยกึกกึยจึงดืยจึงดืย ขอลุ้นอีกสัก2ที ขอลุ้นหน่อยขอแสงมาแสงแบบวับวับ วับก็เฮียแล้วของฟรีนี่ไม่เคยได้อะไรเลยครับ ของฟรีมันไม่มีอยู่จริงหรือเปล่าวะ ว้าว ก็อย่างนี้แหละคน เวลามันแจกของฟรีมาอย่างนี้นะมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่ถึงไม่ไปไม่ถึงฝั่งไม่ถึงฝา เปิด epic ตัด epic อัญเชิญ epic ระดับ epic พาหนะระดับ epic เราอัญเชิญมาได้แล้วนี่นา เราได้อันนี้อีกรอบนึงนี่แต่เราจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมถ้าเราอยากเติบโต 1,200 ได้ 1,200 1,200 ไปเปลี่ยนไป เปลี่ยนสัตว์ขอตัวไม่ซ้ำจึกกระดือยจึกกระดือยวู้ย เติบโตครับอย่างนี้เขาเรียก ปั๊บ รับ เปลี่ยนอย่างบ่อยไม่มีเงิน เติบโต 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 มาก็ได้วะ เติบโตกันหน่อย เมื่อกี้จะทำอะไรนะลืม เมื่อกี้ผมจะทำอะไรนะ อ๋อนี่มันเติมได้ epic นี่ว่า เอาแล้วทำไมมันไม่ได้อันนี้ เอาแล้วทำไมมันไม่ได้อันนี้อ่ะ อัญเชิญเหรออ๋ออัญเชิญระดับ epic คือว่า โอเค หมดตูดแล้วครับ เฮ้ยเราผสมได้อีกทีดิแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นผสมสีฟ้าว่ะ เพราะเราไม่มีผสมม่วงไง แต่ก็ต้องผสมแล้วครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรให้เราทำแล้ว ผสมอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องผสมม่วงแล้วครับ ผสมม่วงก็ได้ม่วงหน่อย ผสมม่วงได้ม่วงหน่อย อย่าให้ได้เสียใบฟรีไป เออคุ้ม ยาฮูมึงอย่าซ้ำนะ มึงอย่าซ้ำ ลาโง่ไม่เอานะ ควายก็ไม่เอาแล้ว อูดก็ได้อูดก็เติบโต ยาฮู อูดก็เติบโตครับนั้น รับ เติบโต พอ แม่ง เจ๊งเจ๊ง หมื่นกว่าเพชรเจ๊งหมด แต่ได้สัตว์ม่วงมาก็ ถือว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับทุกคนว่าเราได้ขี่สัตว์ม่วงแบบหน้าใหม่ๆมากที่ไม่ใช่ลาโง่นั้น แม่งเอ้ยมึงมาแต่ลาโง่กูก็จึกกระดือยจึกกระดือยกูเหลือเกิน พอ โอเคครับทุกคน ผมขอสัก10ไลค์นะครับวันนี้ผมลงทุนไปเยอะมาก10,000เพชรนะ หมดไป10,000เพชรนะประมาณนี้นะฮะ10,000เพชรนี้เป็นเงินก็เกือบ 5,000 บาท ครับผมก็คือคลิปนี้ก็ ผมก็สายฟรีเนาะทำได้แค่นี้แหละครับไม่ได้สัตว์ทองรอบนี้ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่ก็ยังดี ป่ะโอเคครับใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้คลาดคลิปแบบฮาๆตลกๆหน้าแหกของสายฟรีแบบนี้นะครับวันนี้กราบสวัสดีครับยาฮู